สบายดีพี่น้องบัสสุขสุคนสมองสุบอนเด้อ มื้อนี้พอๆในซ่องบ่าวไวอินดี้พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาซอยผัก
สบายดีพี่น้อง
น้องจอยพี่น้อง
<laughs> ตอนนี้เขากำลังปรึกษาว่าสิกินหยังตอนแรกให้แม่น้องอีซอยพัก
น้องจอยมาแล้วเด้อพี่น้อง มาแต่เมื่อคืนนี่ เฮาสิมาซอย
เจ้าสิซอยเห็นเหยื่อเขาปุ่นนะคะ
ผักคือเหยื่อข้าวปุ้นเด้อพี่น้องบ้าน
ยังบ่ได้เอายังบ่ได้ไปเอาเหยื่อ
อยู่ใส่
อยู่เฮือนประโหลด
เพื่อนเดือดร้อง
เหยื่อยังสาวปีวะ
พักเสริม
อ๋อ
อันนี้
เท่ากับสี ปิ้งปลาเด้อก่อน
ตีเงินเขานี่
บ่ได้ลาบบ่
เฮาสิซอยผักกะหล่ำเนาะพี่น้อง
ปิ้งเขาเอา
ซอยผักกะหล่ำแซ่บๆเนาะ
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
ผูกแขนแม่ใหญ่ได้อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่
โอ้ย
แม่ใหญ่สบายดีนะแม่ใหญ่
สาวเราไปก่อนเด้อพี่น้อง
สบายดีแม่ใหญ่สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ผูกแขนแม่ใหญ่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องปีใหม่ลาวเนาะ เอาก็สิมาซอยผักกะหล่ำผักบงเตรียม นี่แหละเนาะ เตรียมกินอันข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง มันต่ำบ่เห็นบ่พี่น้องเฮ็ดแนวได้ดีเนาะ ให้มันสูง เอามาเติมความสูงจักหน่อยดู สูงกว่าวะ สูงโพดแล้ว หูซึกคัด เอาอันนี้ดีกว่า เคียง นี่ สูงขึ้นแล้วเนาะ เอาสิมาซอยผักกะหล่ำเตรียมกินข้าวปุ้นแซ่บๆเลยเนาะพี่น้องไม่แล่สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น แซ่บๆเนาะ เป็นอะไรพี่น้อง
มีดของบ่าวไวก็ซอยผักกะหล่ำ ก็ขาวขาวพี่น้อง เฮาก็สิซอยไปประมาณ4หัวเนาะมื้อนี้ ถ้ามันย้านมันบ่พอมื้ออื่นเฮาก็สิซอยอีก
เอาล่ะเนาะล้างน้ำมันก็สิเสือไว้แบบนี้เนาะพี่น้อง ม้วนม้วนมีดต้องมาไว้กันนะ แม่ใหญ่เพิ่นก็เป็นห่วงพี่น้องเอ้ยเป็นห่วงงานพระกะหล่ำเพิ่นบูด ซอยหน่อยซอยลายเพิ่นนะให้มันพ่อพี่น้องกินเนาะมื้ออื่นเนาะ แนวหับแขกของเฮานะบ่ ข้าวปุ้นเด้อพี่น้องคนอื่นนะ หับแขกหับญาติพี่น้องบางทีว่าเพิ่นสิมาผูกคอต่อแขนนี่แหละเนาะ แม่นเฮาสิเลี้ยงด้วยข้าวปุ้นเนาะแล้วก็ มีลาบหมูว่าแนวนี้แหละได้ยินข่าวมาเนาะ ได้ยินข่าวว่าสิมีลาบหมูซื้อหมูมา ซื้อซีนหมูมาแล้วก็ มีสิขาไก่และกับขาเป็ดเนาะ ของกินก็ได้ เฮาก็บ่ได้หาพี่น้องมาหลายเนาะ เอามา บ่หลายเนาะพี่น้องหาก็บ่ได้หลายปานใด มาผูกคอต่อแขนให้แม่ใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาผูกปีนี้เนาะ ปีหน้ามาเฮาก็ผูกอีกพี่น้อง ผูกครบ3 ปีเพิ่นก็หยุดเทื่อหนึ่งเนาะ เลยปีหน้า ก็ผูกอีกคือเก่า หอดจนหอดครบ3 ปีพุ่นแหละเพิ่นก็หยุดหยุดก็หยุด3 ปีแม่นบ่แม่ หยุดก็หยุด3 ปีแม่ใหญ่วะ ผูกก็ผูก3 ปีหยุดก็หยุด3 ปีเนาะ ยุ่งบ่วะอย่าคือยุ่ง ตอนนี้ก็ตอนยังมือแรงเนาะบ่ทันค่ำปานใด ตะเวนกำลังตกดินเนาะ กำลังสิมืดๆแหน่ ซอยผักกะหล่ำอย่างม่วนเลยพี่น้อง มีผักบงนำเป็นเหยื่อแบบนี้เนาะ เฮาก็สิซอยผักกะหล่ำแล้วก็สิซอยผักบง ซอยผักกะหล่ำแล้วซะก่อน มื้อนี้ซีเจ็บๆตาพี่น้อง คือตาก็คือบ่ได้แดงนะคะคือสีเจ็บๆเจ็บเพราะตาข้างหนึ่ง หรือว่าแพ้แสงโทรศัพท์บ่หรือแนวใด คือบ่ฮู้ บ่มีแว่นพี่น้องเอ้ย แว่นอันเอาทองเอาหายกะ ตัวแว่นตัวที่เพิ่นมาแจกผู้เฒ่าเด้อพี่น้อง เพิ่นเอาหายกะเอาไปใส่บ่เห็นหู ไปใส่ผัดอันเป็นอัน ต่ำสูงแล้วได้บ่ฮู้ บ่เห็นหุ่งแล้วใส่วินหัววึงวังวึงวังก็เลยบ่ได้ใส่ซ้ำ
อืม
ถ้าใส่ผักกะหล่ำนี่ก็งามเลยเนาะพี่น้อง ใส่ผักกะหล่ำป่นผักกะหล่ำผักกะหล่ำแหละเนาะป่นผักกะหล่ำขาวก็ งามคือกันเนาะ มาเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน มาผูกแขนแม่ใหญ่นำกันเด้อ
พักกะลำเลยมันก็เป็นหัวนั่นนี่
แนวนี่แต่หัวน้อยบ่ คือบ่เห็นหัวใหญ่จักเทื่อเห็นแต่หัวน้อยๆคือบ่ฮู้ สีแหละ
น้องแม่ปิ้งปลาแล้วก็ดานซีนหมูน้อยหนึ่งน้ำเนาะ จงไว้ตอนนี้เดี๋ยวมาซอยต้นนี้ให้ ปิ้งปลาไปก่อน อันนะ
นี่เรา
สีอยากค่ำๆนะพี่น้อง กำลังสุดแรงสุดไง
อ่ายอยู่แล้ว
กำลังพอดีสุดแรงสุดง่ายเนาะพี่น้องซ้ำนี่ เฮาสี ซอย เตรียมกะเกียมเนาะกะเกียมไว้ให้แขกมากินมื้ออื่นเช้า บ้านเฮานี่ เฉพาะในสวรรค์นะเขตเฮานี่เพิ่นนิยมข้าวปุ้นเนาะแม่
อืม
งานหยังก็นิยมข้าวปุ้นนะพี่น้อง คนสิมักกินข้าวปุ้นบ่มีข้าวปุ้นก็ต้องของหวานพุ่นน่ะเนาะ กินข้าวแล้วก็มีข้าวปุ้นหรือว่าของหวานแบบนี้นะพี่น้อง ในสวรรณเขตเฮานี่ บ่อนอื่นเพิ่นก็ อาจสิบ่นิยมเนาะอยู่บ่องแขวงอื่นต่างแขวงเฮาก็บ่ฮู้เนาะ แต่ได้ยินมาแหละครับ
ไม่ใช่เลยเพื่อนประมาณ
ทางเหนือเพิ่นทางซำเหนือว่ามีบางบ้าน บางกลุ่มบางบ่อนเนาะ ว่า เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินข้าวปุ้นจักเทื่อก็มีได้พี่น้อง
เอาไปอัน
มีแต่ทางเฮานี่แหละกินข้าวปุ้นเนาะ
เห็ดน้ำกระปุกนะมันบ่
นี่ค่ำๆแล้วพี่น้องเด้อ เอาเลยตะเว้นกำลังใกล้ตกดินแล้วตอนนี้ พอจะอันนั้นกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวไว้เพิ่นก็เฮ็ดกินอยู่ว่าส่องเบิ่งทั้งพูนไกลๆ เพิ่นเฮ็ดกินกับลุงเรื่องกับพ่อเฒ่ากีเนาะบ่าวไว้ก็ แต่ยังบ่ทันพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องให้ซอยผักให้แล้วซะก่อนซอยผักให้แล้วก็สิพาไปเบิ่งคือกันเนาะ ได้ยินเสียงโป๊ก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 อยู่คือก็เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ อาจสิเป็นลาบหมูเนาะ ผักหมูผักซีนหมูไว้เนาะแล้วก็ซุมเพิ่นก็คั่วปลา คั่วปลาให้แม่แล่ คั่วปลาให้แม่แล่เฮ็ดอันนะ พี่น้องข้าวปุ้นพี่น้อง มาห่มยินดีนำกันเด้อพี่น้องบ่สุขุสุคนไผอยากผูกแขนแม่ใหญ่ก็เชิญได้เด้อพี่น้อง มาผูกแขนเป็นขวัญกำลังใจให้แม่ใหญ่เนาะ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานเนาะ มื้ออื่นนี่เป็นวันที่12เมษาเนาะ
ไปแน่ไพ่นะ
เป็น12เมษาได้มื้ออื่นนี่พี่น้อง
ข้าง
สิผูกแขนให้เพิ่น
มันก็อาบน้ำอะไรแบบนี้
วันที่13เมษาค่ะ บ้านน้ำมงเฮาก็สิเอาผ้าลงเนาะเป็นมื้อเอาผ้าลง แล้วมื้ออื่นนี่ผูกแขนซื่อๆก็ยังบ่ได้หดได้สงเพิ่นเนาะเพราะว่า
มันจะไปส่ง
ตามประเพณีของเฮานี่เนาะ ประเพณีของเฮาก็คือ
อืม
เอาผ้าลงแล้วจังสิหดสงผู้เฒ่าผู้แก่เนาะพี่น้อง เบิดไก่เบิดหัวนะ เฮาว่าสิซอยจักสี่หัวเนาะ
อืม แต่มันบูดนะ
เด้พี่น้อง หลายๆเติมเนาะขั้นสมกินก็แซ่บแซ่บ เอาเจ็ดไปเลยพี่น้องพี่น้องเอาเจ็ดหัวไปเลย มันจังหลาย เอาขั้นสมกินน้ำเนาะหรือว่าเฮาสิเอา พัดก็ได้ทอดก็ได้เนาะ เริ่มมืดขาวมืดขาวแล้วพี่น้องแกกันห้องแล้วบ้านนี้แกกันห้องอ้ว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 งเลยเนาะ
ไม่ได้บอกอีแพง
แม่เบิ่งก็สีมืดมืดขาวมืดขาวแล
ไปบอกอีแพงเอาอัน้ผักหอมเขาเก็บผักหอมอยู่เนาะ
ว เรียบร้อยเบิดหนึ่งหัวพอดีตอนนี้เนาะ
เออ
เบิดไปแล้วหนึ่งหัวไก่กำลังขึ้นลูกขึ้นคอนนะเอาสิพาเอาเร่งมือพี่น้องพาเร่งมือซอยมันแล้วมันแล้วแล้วก็ สิพาพี่น้องไปส่องเขาบอกไว้เนาะเขาจะเฮ็ดกินอยู่ปูน จีเหมือนเมื่อละตอน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากเด้อพี่น้อง เริ่มคำไปแล้วเสื่อมลาพาจากไปแล้วฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวไว้อินดี้เด้อพี่น้องบ่สุขุทุกคนเด้อ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สองรองสาวลาวเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง